สวัสดีครับ วันนี้เอ่อ อ่านข่าวเสร็จคือเมื่อเช้าตื่นไปวิ่งไม่ทันนะเพราะเตรียมข่าวไม่ทันอ่านข่าวเสร็จก็เลยต้องมาวิ่งที่ฟิตเนสแต่ว่ามีเวลาแค่ ครึ่งชั่วโมงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปประชุมต่อตอนเก้าโมง เอ่อแต่ว่าฟิตเนสที่ศรีจันทร์เนี่ยเราก็เปิดตลอดนะมากี่โมงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ที่นี่ครับก็บางทีเขามาเล่นตอนเช้ากลางวันตอนเย็นอะไรเงี้ยเอ่ออยากสนับสนุนให้ทีมงานของเราทุกคนออกกำลังกายผมเชื่อว่ามันช่วยให้ ร่างกายแข็งแรงด้วยแล้วก็จิตใจปลอดโปร่งด้วยครับ
ผมเพิ่งได้มีโอกาสที่จะทำเรียกว่า knowledge sharing นะฮะเรามีชื่อว่า We Learn เนี่ยนะครับก็คือทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องของ Team Management กันนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่ง Team Management นะครับ ก็เมื่อเช้าเนี่ยผมเพิ่งได้มีโอกาสที่จะทำเรียกว่า knowledge sharing นะฮะ เรามีชื่อว่า We Learn เนี่ยนะครับ ก็คือใครก็ได้จริงๆแล้วเนี่ยในองค์กรเนี่ยอยากจะแชร์เรื่องราวต่างๆ ที่เป็นความรู้นะครับ ก็มาแชร์กับทีมได้นะฮะ อย่างคราวที่แล้วเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งมาแชร์เรื่องของการทำ Excel แบบที่มันยากๆนะฮะ แล้วก็เนี่ยใครรู้เรื่องอะไรจริงๆมาแชร์ไม่ต้องเกี่ยวกับงานก็ได้นะครับ เป็นเรื่องแบบบางคนอยากจะมาสอนเล่นกีตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคหมดนะทาง เอช อาร์ เราก็ Open ทุกอย่างเลยนะครับ วันนี้ผมก็เป็นคนที่ได้มีโอกาสดูคอนเทนต์เยอะนะครับ ต้องอ่านพวก magazine อะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคโนโลยีเยอะๆเนี่ยก็เลยอยากจะมาแชร์เรื่อง twenty-first century skill นะครับ
ได้ข่าวว่าตื่นเต้นกว่าเอาไม่ใช่ โอเคได้ ขอเสียงปรบมือให้พี่แท็บด้วยค่ะ
เป็นเรื่องของทักษะที่จำเป็นต่อการทำงานในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แบ่งออกเป็นหมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการบริหารจัดการคนนะครับ หมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ หมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเทคโนโลยี หมวดหมู่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความคิดสร้างสรรค์พวกนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยพยายามที่จะปลูกฝังให้กับทีมงานอยู่แล้วนะครับ วันนี้บรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับ สบายๆ พูดประมาณสัก สอง ชั่วโมงนะฮะ เราก็พยายามจะให้น้องๆเนี่ยเหมือนกับคุ้นเคยกับการแชร์ริ่งแบบนี้ ซึ่งในอนาคตอาจจะมีคนข้างนอกมาแชร์หรือว่าอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยก็ผมคิดว่าก็เป็นประโยชน์ วันนี้นี้ได้สั่งของว่างจากเทสเลี้ยงทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับ
กินอะไรครับ
ชาเขียวมัทฉะค่ะ
อร่อยมากครับอร่อยมาก
อร่อยครับอร่อย พูดออกมาสิว่าอร่อย
อร่อยค่ะ
จริงทีม Mission ทีมศรีจันทร์กับทีม Taste เนี่ยคุ้นเคยกันพอสมควรอยู่แล้ว เพราะว่าออฟฟิศเนี่ยอยู่ติดกันเดินหากันได้เลย แล้วก็หลังๆเรามีโปรเจกต์ร่วมกันหลายเรื่องเหมือนกันนะครับ
พี่แท็บมาพูดเราฟังมาแชร์เกี่ยวกับเฮ้ย skill สำหรับแบบ new normal ว่าจะมี skill อะไรนอกเหนือจากนั้นเราก็จะได้แบบแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตเนี่ยเดี๋ยวต้องรีบไปทำงานแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้คนตั้งใจฟังมาก ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปพูดให้คนอื่นฟังบ่อยมาก แต่ไม่ค่อยได้พูดให้บริษัทตัวเองฟังเท่าไหร่นะครับ ก็ก็ดีคนตั้งใจฟังก็รู้สึกว่ามีพลังดี แต่ว่าวันนี้เหนื่อยมากเพราะว่าเจ็ดโมงเช้าอ่านข่าวแปดโมงอัดสนทนาหาธรรมแล้วก็ไปอัดพอดแคสต์
หาทำ
แล้วก็มาพูดอีกสองชั่วโมง พูดมาห้าชั่วโมงติดกันละ ตอนนี้นี่แบบหมดแรงมากพูดไม่ไหวแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วต้องไปทำอะไรต่อพี่
เสร็จแล้วบ่ายนี้ก็ประชุมเพียบเลยครับ งานตรึมก็
โอเค
สู้ๆครับ
ช่วงบ่ายนี้เป็นช่วงของการ feedback นะครับก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมสำคัญนะครับในการ feedback ก็คือว่าน้องที่ในทีมที่เป็น direct report ของผมเนี่ยก็จะมานั่งพูดคุยกันในเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาในหนึ่งเดือนนะครับว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับรวมถึงบ่ายวันนี้ก็ยังเป็นวันที่ผมทำ Town Hall ด้วยนะครับตอนนี้เราทำ Town Hall ผ่าน Microsoft Teams นะครับก็คือทุกคนจอยเข้ามาไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มาฟังกัน Town Hall สัปดาห์ละหนึ่งครั้งจริงๆสมัยก่อนเราทำ Town Hall ห่างกว่านี้เยอะนะครับแต่พอทำสัปดาห์หนึ่งครั้งก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะได้มีโอกาสที่ทำหลายเรื่องนะครับ Town Hall อย่างเช่นวันนี้เราก็พูดเรื่องจะไป outing กิจกรรมมีอะไรบ้างนะครับ recognition นะฮะพนักงานคนไหนที่ทำงานดีน่าจะได้รับการ ชื่นชมนะฮะโดยปกติเราก็จะมีของขวัญมอบให้มีการ์ดมอบให้นะครับผมก็จะเป็นคนที่จะดูแลเรื่องของขวัญเรื่องการ์ดให้กับน้องๆที่ได้ recognition award ทำทุกสัปดาห์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของทีมเนาะจริงๆหน้าที่หลักของผมจริงๆไม่มีอะไรมากไปกว่านั่งพูดคุยกับทีมงานนะครับว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วเขาต้องการให้เราช่วยแก้ปัญหาอะไรบ้างนะครับไว้ในโอกาสหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสจะมาเล่าให้ฟังแบบในเชิงลึกเนาะว่าการบริหารจัดการทีมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรที่สำคัญบ้างครับ Back on Track ก็ออกไปได้หลาย อี พี พอสมควรแล้วนะครับ อยากได้ feedback จากท่านผู้ชมว่าอยากให้เราปรับตรงไหน เพิ่มตรงไหน ลดตรงไหนนะครับคำติชมเนี่ยเป็นสิ่งที่ช่วยให้เราสามารถพัฒนารายการให้สนุกยิ่งขึ้นได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่อยากจะเสริมก่อนจะจากกันก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย challenge หก เดือนของผมเนี่ยนะครับ Back on Track เนี่ยอยากจะชวนทุกคนมาทำด้วยกันนะฮะไม่ว่าคุณอยากจะกลับมาเรื่องอะไรก็ตามที่คุณคิดว่าคุณอาจจะหลุด track ไปก่อนหน้านี้เพราะว่าเกิดปัญหาโควิดต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ยลองตั้ง goal แล้วมาทำไปด้วยกันเพราะว่าถ้ามีคนทำไปด้วยกันหลายๆคนเนี่ยนะครับก็น่าจะสนุกและมีพลังร่วมกันมากขึ้นมีโอกาสที่จะทำให้สำเร็จมากขึ้นด้วยนะครับเราพบกันทุกวันพุธนะครับสวัสดีครับ